เสียงอ่านคำพิพากษาวันละ เก้า ฎีกา เฉพาะพยานในคดีอาญา คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้ผู้เสียหายไม่ได้เบิกความถึงการกระทำชำเราของจำเลยอีกกระทงหนึ่ง แต่เมื่อศาลชั้นต้นจัดให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงคำให้การของผู้เสียหาย ซึ่งพนักงานสอบสวนจัดให้มีการบันทึกไว้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ทวิ วรรคสี่ ให้คู่ความฟังแล้ว จึงต้องถือสื่อภาพและเสียงดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของคำเบิกความของผู้เสียหาย ในชั้นพิจารณาของศาล ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตรี วรรคสาม เมื่อสื่อภาพและเสียงคำให้การของผู้เสียหาย มีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำชำเราอีกกระทงหนึ่งนั้น ต้องถือว่าผู้เสียหายเบิกความถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวในชั้นพิจารณาแล้ว คำพิพากษาฎีกาที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิบตำรวจตรีสอเสือขอซื้อยาลดความอ้วน ซึ่งมีส่วนผสมของเมทแอมเฟตามีนจากจำเลย จำเลยบอกว่าไม่มีและที่ร้านของจำเลยไม่ได้ขายยาลดความอ้วนดังกล่าว สิบตำรวจตรีสอเสือจึงบอกว่าคนรักต้องการใช้ยาลดความอ้วน จำเลยจึงบอกว่าจำเลยมียาลดความอ้วนอยู่หนึ่งชุดที่จำเลยซื้อมาไว้รับประทานเอง สิบตำรวจตรีสอเสือขอซื้อยาลดความอ้วนชุดนั้นจากจำเลย จำเลยจึงขายให้ และเมื่อมีการตรวจค้นร้านขายยาของจำเลยก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายอื่นแต่อย่างใด และเมื่อจำเลยไม่มีเมทแอมเฟตามีนของกลางไว้เพื่อขายดังที่โจทก์ฟ้อง และรับฟังไม่ได้ว่าที่ร้านขายยาของจำเลยเคยมีการขายเมทแอมเฟตามีนมาก่อน ดังนั้นการที่จำเลยขายเมทแอมเฟตามีนของกลางให้แก่สิบตำรวจตรีสอเสือ จึงเกิดจากการถูกล่อให้กระทำความผิด โดยจำเลยไม่มีเจตนากระทำความผิดในการขายเมทแอมเฟตามีนมาก่อน พยานหลักฐานของโจทก์ดังกล่าวจึงเป็นพยานที่เกิดขึ้นโดยมิชอบ โจทก์ไม่สามารถอ้างเป็นพยานหลักฐานได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยยี่สิบหก คำพิพากษาฎีกาที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ในชั้นจับกุมจำเลยให้การว่า เมทแอมเฟตามีนของกลางเป็นของจำเลย และให้นอหนูเก็บไว้ คำให้การดังกล่าวเป็นถ้อยคำรับสารภาพของจำเลย ซึ่งเป็นผู้ถูกจับกุม ที่ได้ให้ไว้ต่อเจ้าพนักงานตำรวจผู้จับ จึงต้องห้ามมิให้รับฟังเป็นพยานหลักฐานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบสี่ วรรคท้าย ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติดมาตรา สาม ส่วนคำให้การในชั้นจับกุมของนอหนูที่ให้การว่าเมทแอมเฟตามีนของกลางเป็นของจำเลยที่นำมาให้นอหนูเก็บไว้ที่ตัวเพื่อรอจำหน่ายแก่บุคคลทั่วไป เป็นถ้อยคำอื่นและรับฟังเป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์ความผิดของจำเลยตามบทบัญญัติดังกล่าวได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในชั้นสอบสวนจำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพ โดยมีข้อเท็จจริงอันเป็นรายละเอียดสอดคล้องกับพฤติการแห่งการกระทำความผิด เมื่อได้มีการแจ้งสิทธิ์ก่อนโดยชอบ และจำเลยทั้งสองลงชื่อในบันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนแล้ว จึงรับฟังเป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์ความผิดของจำเลยทั้งสองได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสี่ วรรคท้าย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใบสำคัญจ่ายเงินเป็นของมูลนิธิ แต่อยู่ในความครอบครองดูแลของยอยักษ์ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีของมูลนิธิ ยอยักษ์ย่อมมีหน้าที่ปกป้องและรักษาผลประโยชน์ของนายจ้างของตน เมื่อเห็นว่าผู้บริหารของมูลนิธิทุจริตต่อหน้าที่ ยักยอกเงินของมูลนิธิ ก่อความเสียหายแก่มูลนิธิที่ตนทำงานอยู่ เมื่อตนพบเห็นย่อมแจ้งความให้ดำเนินคดี แก่ผู้กระทำความผิดได้ การที่ยอยักษ์นำเอกสารดังกล่าวไปมอบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีแก่จำเลย ยอยักษ์ย่อมไม่มีความผิดใดๆในทางอาญา เพราะเป็นการมอบหลักฐานที่สำคัญในทางคดีให้แก่เจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ตามกฎหมาย การที่จะให้เจ้าพนักงานเรียกเอกสารหลักฐานแห่งการกระทำความผิดตามปกตินั้น ย่อมยากที่จะได้รับความร่วมมือจากผู้กระทำความผิด ซึ่งเป็นผู้บริหารในหน่วยงานดังกล่าว เอกสารนั้นอาจถูกทำลายหรือสูญหายหรือหาไม่พบได้ จึงเป็นอุปสรรคในการดำเนินคดีอาญาแก่ผู้กระทำความผิด การที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้เอกสารดังกล่าวมาเป็นพยานหลักฐานสำคัญของคดี จึงเป็นการได้มาโดยชอบ ไม่ต้องด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การแอบบันทึกเทปขณะที่มีการสนทนากันระหว่างโจทก์ร่วมกับพยานและจำเลยที่สองโดยที่โจทก์ร่วมและพยานไม่ทราบมาก่อนเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบห้ามมิให้ศาลรับฟังเป็นพยานนั้นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก แม้หลักกฎหมายดังกล่าวจะใช้ตัดพยานหลักฐานของเจ้าพนักงานของรัฐเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนมิให้เจ้าพนักงานของรัฐใช้วิธีการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบ แต่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก ไม่ได้บัญญัติห้ามมิให้ใช้ในการแสวงหาพยานหลักฐานของบุคคลธรรมดา อย่างไรก็ตามระหว่างพิจารณาคดี ได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติโดยแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ ยี่สิบแปด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมาตรา สิบเอ็ด บัญญัติให้เพิ่มมาตรา สองร้อยยี่สิบหก ทับหนึ่ง ประมวลกฎหมายอาญากำหนดให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบได้ถ้าพยานหลักฐานนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรมมากกว่าผลเสียอันเกิดจากผลกระทบต่อมาตรฐานของระบบงานยุติธรรมทางอาญา ศาลจึงนำบันทึกเทปดังกล่าวมารับฟังได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โจทก์ฟ้องกล่าวหาว่าจำเลยทั้งสองกับพวกร่วมกันใช้อุบายทำทีเป็นขอเช่ารถยนต์จากผู้เสียหายที่สามเพื่อลักรถยนต์ โดยโจทก์กล่าวอ้างว่าโจทก์ได้ทราบข้อมูลจากนอหนูที่ให้การไว้ในชั้นสอบสวน และโจทก์อ้างว่าก่อนเกิดเหตุจำเลยที่หนึ่งกับพวกเคยไปเช่ารถยนต์ที่ร้านบอใบไม้แล้วนำรถยนต์ที่เช่าไป แต่ไม่ปรากฏว่ามีการดำเนินคดีกับจำเลยที่หนึ่งกับพวกแต่อย่างใด ข้ออ้างของโจทก์ที่ว่าจำเลยเคยนำรถยนต์ที่เช่าไปนั้นเป็นพยานหลักฐานที่เกี่ยวกับความประพฤติในทางเสื่อมเสียของจำเลยที่หนึ่งอันเป็นการต้องห้ามไม่ให้รับฟังตามมาตรา สองร้อยยี่สิบหก ทับ สอง วรรคหนึ่ง คำพิพากษาฎีกาที่ สามพันเก้าร้อยห้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้บันทึกคำให้การของมอม้าในชั้นสอบสวนจะเป็นพยานบอกเล่าและมีลักษณะเป็นคำซัดทอดของผู้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันกับจำเลยก็ตามแต่คำให้การดังกล่าวก็มีลักษณะของการเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งผู้ให้ถ้อยคำก็มิได้ให้ถ้อยคำในลักษณะของการปัดความรับผิดไปให้จำเลยแต่ฝ่ายเดียวหากแต่ยอมรับว่าตนเป็นผู้กระทำความผิดด้วยอีกทั้งเมื่อพิจารณาคำให้การของมอม้า ประกอบกันกับคำเบิกความของชอช้าง เจ้าพนักงานตำรวจ ซึ่งเป็นผู้สืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิด ที่ว่าได้ติดต่อขอบันทึกข้อมูลการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของมอม้าจากบริษัทผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ก็ปรากฏว่าในช่วงก่อนเกิดเหตุและในวันเกิดเหตุ มีการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของมอม้า ติดต่อกับโทรศัพท์เคลื่อนที่ของจำเลยบ่อยครั้ง ซึ่งจำเลยก็เบิกความตอบโจทก์ถามค้านรับว่าหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวเป็นของจำเลยจริง แม้บันทึกคำให้การดังกล่าวจะเป็นพยานบอกเล่าหรือพยานชั้นสอง ไม่ใช่พยานชั้นหนึ่ง แต่เมื่อพิเคราะห์ถึงลักษณะ แหล่งที่มาและข้อเท็จจริงแวดล้อมของบันทึกคำให้การดังกล่าว
ซึ่งมอม้าได้ให้การไว้ต่อพนักงานสอบสวนโดยสมัครใจ และเป็นการให้ถ้อยคำทันทีหลังจากถูกจับกุม รวมทั้งข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็สอดคล้องต้องกันกับสมเหตุสมผลในอันที่จะเป็นเหตุให้มีการกระทำ และสอดคล้องกับพยานหลักฐานอื่นที่ปรากฏน่าเชื่อว่าจะพิสูจน์ความจริงได้ จึงเป็นพยานหลักฐานที่รับฟังได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับสาม วรรคสอง อนุหนึ่ง คำพิพากษาฎีกาที่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พอพานเบิกความในชั้นพิจารณาว่าขณะอยู่ในครัวได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากบริเวณหน้าบ้านพอพาน ตกใจกลัวจึงไม่กล้าเปิดไปดู ผ่านไปสิบนาทีจึงออกไปดูเมื่อไปถึงหน้าบ้านไม่พบใคร พบเพียงผู้ตายนั่งอยู่ในรถ จึงโทรเรียก หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากคำให้การในชั้นสอบสวน ซึ่งได้ให้การว่าเมื่อพอพานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่หน้าบ้าน จึงวิ่งออกไปดูเห็นรถของจำเลยขับออกจากบ้านไป พอพานเชื่อว่าจำเลยเป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าว การที่พอพานเบิกความในชั้นศาลแตกต่างกับคำให้การในชั้นสอบสวน มีลักษณะบ่ายเบี่ยงเพื่อช่วยเหลือจำเลยซึ่งเป็นสามีตน และยังได้ความว่าพอพานกับจำเลยยังอยู่กินกันตามปกติ ส่วนคำให้การในชั้นสอบสวนนั้น พอพานให้การในวันเกิดเหตุภายหลังเกิดเหตุไม่นานโดยไม่มีเวลาคิดไตร่ตรองเพื่อช่วยเหลือหรือปรักปรำผู้หนึ่งผู้ใด เชื่อว่าได้ให้การไปตามความจริงคำให้การในชั้นสอบสวน ในวงเล็บซึ่งเป็นพยานบอกเล่า จึงน่าเชื่อว่าเป็นความจริงยิ่งกว่าคำเบิกความในชั้นศาล ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา